ต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยคือยูจิเป็นเหมือนแบบว่าธนาคารนะครับผมรับฝากความหวังของตัวละครเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในตอนล่าสุดก็มีการฝากฝังนะครับผมสำหรับตัวของฮิกุรุมะใช่ไหมในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาดูซิว่ายูจิเนี่ยไปรับฝากใครไว้บ้างนะครับแล้วก็มีใครเนี่ยเชื่อใจในตัวยูจิบ้างนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1การกดติดตาม1แชร์ให้ผมด้วยนะครับผมขอสัก300ไลค์เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าแล้วก็ถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่เพจของเราได้เลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าก็ต้องบอกก่อนว่าในตอนล่าสุดนะครับของมหาเวทผนึกมารหรือว่าjujutsukaisenใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าฮิกุรุมะเนี่ยคือสู้ทางด้านตัวของสุคุนะไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ได้มีการฝากฝังนะครับผมดาบเพชฌฆาตต่อนะครับผมให้กับยูจิในการจัดการกับสุคุนะนั่นเองนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาดูซิว่ายูจิเนี่ยคือได้รับความเชื่อมั่นหรือว่าได้รับความไว้วางใจนะครับผมจากตัวละครไหนบ้างนะครับซึ่งก็จะพูดคือตัวละครที่เชื่อใจในตัวยูจิแหละก็เริ่มจากปู่เขาเลยใช่ไหมปู่เขาเองเนี่ยก็เชื่อมั่นนะครับว่ายูจิเองเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ฝากฝังไว้ว่าให้ยูจินั้นเนี่ยได้มีการช่วยเหลือผู้คนนะครับผมเอาความแข็งแกร่งที่มีนั้นเนี่ยช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุดนะครับผมเอาแบบว่าเท่าที่ช่วยได้นะครับคนไหนช่วยได้ก็ช่วยคนไหนช่วยไม่ได้ก็ไม่ต้องช่วยอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ขอให้ช่วยให้เต็มที่เท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่ใจว่าใครจะขอบคุณหรือไม่ขอบคุณนะครับแล้วก็จงตายโดยที่มีคนเนี่ยอ้อมล้อมเยอะๆนะครับผมอย่ามาตายแบบตัวของปู่ยูจิเลยอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือความฝากฝังแรกเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครแรกที่เชื่อมั่นในตัวยูจินะครับแล้วก็ตัวละครที่2คือทางด้านตัวของนานามินะครับเราก็จะเห็นว่านานามิเนี่ยเคยอยู่กับยูจิมาช่วงหนึ่งใช่ไหมในช่วงที่ตัวยูจิเนี่ยแกล้งทำเป็นตายนะครับหลังจากที่สุคุนะจกหัวใจไปแล้วนะครับผมซึ่งก็ได้มีการไปทำภารกิจกับนานามิด้วยนะครับก็คือสนิทสนมกันพอสมควรเลยนะครับสำหรับคู่นี้เนาะแล้วก่อนที่นานามิจะตายไปนะครับด้วยน้ำมือของมาฮิโตะเนี่ยก็ได้มีการฝากฝังนะครับผมที่เหลือไว้กับตัวยูจิด้วยซึ่งแน่นอนว่ามันน่าจะเป็นการฝากฝังในการจัดการมาฮิโตะนั่นเองนะครับซึ่งเอาจริงเนี่ยคือตัวของนานามิเองเนี่ยก็กลัวว่าจะเป็นคำสาปนะครับผมที่สาปยูจิด้วยนะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็คือพูดออกไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจแล้วก็ยูจิเองเนี่ยก็รับฝากฝังนะครับแล้วก็สามารถทำได้นะครับผมในการเอาชนะมาฮิโตะนั่นเองถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนลงมือจัดการจนมาฮิโตะเนี่ยหายไปก็ตามนะครับเพราะว่าคนที่มาลาดยูจิเนี่ยก็รู้ๆกันดีใช่ไหมว่า เป็นใครนะครับเราไม่พูดก็แล้วกัน ซึ่งแน่นอนว่าการฝากฝังของนานามิในครั้งนี้เนี่ยก็ปรากฏขึ้นมาในตอนปัจจุบันด้วยนะครับที่จะเป็นทางด้านตัวของฮิกุรุมะนะครับผมที่ฝากฝังนะครับผมที่เหลือต่อให้ยูจินั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมว่าฮิกุรุมะเนี่ยฝากดาบเพชฌฆาตนะครับที่ปล่อยออกมาจากมือตัวเองเนี่ยเพื่อให้ยูจิเนี่ยแทงใส่สุคุนะนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าตัวของฮิกุรุมะเนี่ยก็สู้อย่างเต็มที่เนาะกับราชาวิญญาณคำสาปนะครับแล้วก็เค้นศักยภาพที่อัจฉริยะเนี่ยควรมีออกมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการขยายอาณาเขตเอ่ยนะครับหรือว่าจะเป็นการที่ใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับทั้งที่ตัวของฮิกุรุมะเองเนี่ยก่อนหน้านี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมแต่โดนสุคุนะบีบจนกระทั่งใช้ได้อาจถึงแม้ว่าจะมีโชโซมาขัดจังหวะหน่อยนะครับผมแต่ก็ทำให้มีช่วงเวลาในการใช้ออกมานะครับอย่างที่เรารู้กันดีเลยว่าทางด้านวิชาคุณไสยย้อนกลับเนี่ยคือถ้าจะรักษาบาดแผลเนี่ยมันง่ายกว่าการที่จะงอกแขนขึ้นมาใหม่นะครับผมซึ่งก็ต้องใช้เวลาเนาะซึ่งแน่นอนว่าพอทำได้ปุ๊บก็ยังเอาชนะสุคุนะไม่ได้นะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ฝากฝังให้ยูจิเนี่ยเป็นคนรับไม้ต่อนะครับในการจัดการสุคุนะนั่นเองซึ่งณตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเบรกอยู่ไม่รู้ว่ายูจิจะทำได้หรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวต้องรอดู spoil ที่กำลังจะมาก็แล้วกันนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เชื่อใจในตัวยูจินะครับแล้วก็ฝากฝังทุกอย่างเอาไว้กับยูจิแล้วยูจิเองเนี่ยก็รับไว้ด้วยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่3แล้วใช่ไหมและคนที่4นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าคนนี้เนี่ยจะไม่ได้พูดโดยตรงนะครับแต่เขาเองเนี่ยก็เชื่อใจในตัวยูจิพอสมควรนั่นก็คืออาจารย์โกโจซาโตรุสุดหล่อของเรานั่นเองนะครับผมเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจในตัวยูจิตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วนะครับที่เขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่ายูจิเนี่ยในอนาคตในตอนที่ยูจิตายเพราะโดนสุคุนะจกหัวใจใช่ไหมที่เขาบอกแล้วว่ายูจิเองเนี่ยจะสามารถเป็นผู้ใช้คุณไสยที่โดดเด่นหรือว่ามีชื่อเสียงแบบเขาได้นะครับซึ่งนั่นก็หมายถึงพวกตัวของยูตะแล้วก็ฮาคาริด้วยนะครับและเราก็จะเห็นว่าไอความเชื่อมั่นหรือว่าเชื่อใจนี้นะครับมันก็ยังคงมีในตัวโกโจอยู่นะครับขณะที่ว่าโกโจเนี่ยรู้สึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับก่อนเหตุการณ์ชิบุย่าเนี่ยเขาก็ได้มีการบินตรงนะครับไปหาทางด้านยูตะแล้วก็ฝากฝังให้ยูตะเนี่ยดูแลพวกปีหนึ่งนะครับแต่เน้นไปที่ตัวของยูจิเนี่ยเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ายูจิเองเนี่ยมีสถานการณ์ที่เหมือนกับยูตะใช่ไหมที่แบบว่าจะมีการโดนประหารอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้ยูตะเนี่ยบินกลับมานะครับแล้วก็ได้มีการจัดการยูจิไปใช่ไหมเพราะว่าอยากจะตบตาพวกเบื้องบนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันสำหรับเรื่องราวของคู่นี้เนาะซึ่งหลายคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นและยูตะทำไมถึงต้องฆ่ายูจินะครับซึ่งถ้าเรื่องในความเชื่อใจนะครับผมมองว่าโกโจเนี่ยก็เชื่อใจในตัวยูจิเนี่ยคือไม่น้อยไปกว่าใครนะครับเรียกได้ว่าไม่เป็นสองรองใครในการเชื่อมั่นในตัวลูกศิษย์คนนี้ของตัวเองนะครับแต่ในเรื่องของการฝากฝังเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสในการฝากฝังใช่ไหมเพราะว่า ในบั้นปลายนะครับผมของชีวิตก่อนที่จะจบสิ้นเนี่ยคืออยู่กับสุคุนะ2คนนะครับแล้วยูจิเองเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาหรือไม่ได้มาเห็นแบบว่าการตายแบบจะๆเหมือนกับคนอื่นๆที่เราได้พูดมานะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของโกโจซาโตรุนั่นเองแล้วก็ส่วนคนต่อไปนะครับก็คือเพื่อนสนิทของเขาอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือตัวของโนบาระนั่นเองอย่างที่เราเห็นกันเลยว่าโนบาระเนี่ยมีโอกาสได้สู้ร่วมกับยูจิเป็นครั้งสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเจอกับทางด้านมาฮิโตะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโนบาระเองเนี่ยพลาดท่านะครับโดนมาฮิโตะเล่นงานเนาะซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมว่าโดนแถวๆใบหน้านั่นเองซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยโนบาระเนี่ยได้มีการย้อนนึกถึงอดีตของตัวเองตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับแล้วก็มาถึงในช่วงที่เขาเองเนี่ยก็ย้อนนึกถึงพวกยูจิแล้วก็พวกรุ่นพี่ด้วยนะครับและสุดท้ายแล้วก่อนที่เขาเนี่ยจะล้มลงไปนะครับเพราะว่าโดนการโจมตีของมาฮิโตะเนี่ยคือเขาได้มีการพูดขึ้นมานะครับผมว่าอิตาโดริฝากบอกทุกคนว่าไม่เลวเลยนี่นาแล้วก็ล้มลงไปนะครับผมอย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับในอนิเมะซีซั่น2เนาะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นฉากที่ยูจิเองเนี่ยก็ stun นะครับแล้วก็ทำให้ยูจิเองเนี่ยเสียศูนย์ไปพักหนึ่งเลยนะครับผมต้องบอกแบบนี้และยูจิเองเนี่ยก็เพิ่งจะมาได้ตัวของโทโดนะครับผมเรียกสติขึ้นมาได้นั่นเองซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เชื่อใจในตัวยูจินะครับแล้วก็ฝากฝังนะครับผมสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนให้กับยูจินั่นเองนะครับผมแล้วไม่รู้ว่ายูจิเองเนี่ยจะได้บอกไปแล้วหรือยังนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยก็ถือว่ายูจิเนี่ยได้รับฝากฝังมาแล้วนะครับในสิ่งที่ทางด้านตัวของโนบาระเนี่ยอยากจะให้ยูจินั้นเนี่ยพูดกับทุกคนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูกันว่ายูจิเนี่ยได้มีการบอกในสิ่งที่โนบาระเนี่ยฝากมาแล้วหรือยังนะครับผมแต่โดยส่วนตัวผมจำไม่ได้นะถ้าตกหล่นไปเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับในส่วนนี้นะต้องบอกแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็นี่คือคนที่ฝากฝังนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับให้กับยูจินะครับผมในเวลานี้เนาะซึ่งก็เรียกได้ว่าฝากหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับผมยูจิเราเนี่ยเป็นธนาคารรับฝากความหวังเลยก็ว่าได้นะครับอย่างที่ผมได้พูดไปก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ตัวของฮิกุรุมะนะครับผมที่เป็นคนฝากฝังคนสุดท้ายณเวลานี้นะครับต้องบอกก่อนว่าณเวลานี้เนี่ยยูจิจะทำความปรารถนานั้นเนี่ยได้สำเร็จหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยว spoil เนี่ยก็คงจะออกมาแล้วแหละสำหรับในมหาเวทผนึกมารตอนที่ 248 นั่นเองก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตาม1แชร์ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปยูจิที่รับฝากความหวังคนอื่นเข้ามานะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดไม่ชัดเจนยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับอย่างในคลิปเมื่อวานนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เข้ามาติเตือนเนาะเราพูดไม่ชัดเจนในส่วนของยูตะนะครับผมที่เราบอกว่าเฮ้ยยูตะเนี่ยถ้าไม่เกิดเรื่องขึ้นนะครับผมก็อาจจะใช้ไม่ได้ใช่ไหมในส่วนนั้นเนี่ยคือกำลังจะสื่อว่าถ้าไม่เกิดเรื่องนั้นขึ้นเนี่ยยูตะอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยในความไม่ชัดเจนในคลิปเมื่อวานนะครับผมสำหรับวันนี้นะถ้ามีตรงไหนไม่ชัดเจนสามารถติเตือนหรือว่า บอกกันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบให้นะครับว่าผมมีเจตนายังไงอะไรแบบนี้หรือว่าผิดจริงๆเนี่ยเราก็ยอมรับผิดกันไปนะครับผมเพราะว่าคนเรามันพลาดกันได้อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วฝากกันเยอะจริงๆนะครับผมยูจิเนี่ยคือตัวจะเต็มอยู่แล้วนะครับ